สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับ วันนี้นะครับใครที่รอเลขนำโชคสีนำโชคก็มาแล้วนะครับผมสีนำโชคของวันนี้นะครับดึงดูดการเงินและโชคลาภจะเป็นสีเหลืองอ่อนส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสี อาฟ้านะครับสีที่นะครับเสริมดวงอุปถัมภ์ดวงก็เป็นสีเทาดำส่วนสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีเขียวเลขนำโชควันนี้ได้แก่เลขเจ็ดเลขเก้าเลขแปดเลขสองเลขหก เลขหนึ่งและเลขสามนะครับผมนะฮะสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้ให้กับอาจารย์เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดี ให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัว กับอาจารย์มีการเปิดดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับไม่จำกัดเวลาและคำถามมีค่าใช้จ่ายที่ห้าเก้าเก้านะครับใครสนใจสามารถโอนเงินจองคิวไปทาง inbox ได้เลยท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผม นะครับโอเคนะ วันนี้ได้ไพ่โอ้โหนะครับ ห้าไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ต้องระมัดระวังในเรื่องของความยุ่งเหยิงวุ่นวายในงานนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ต้องมีการวางแผนในการใช้จ่ายหน่อยสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของโรคกระเพาะอาหารลำไส้ความรักคนโสดวันนี้ให้ระวังรถไฟจะชนกันคนที่มีคู่นะครับให้ระวังความขัดแย้งและปัญหาในการมีปากเสียงวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ถวายเนตรนะครับแล้วก็นะปัดกวาดเช็ดถูหิ้งพระนะฮะอย่าให้รกเนาะวันนี้จะได้เปิดโชคลาภได้นะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ ราชินีดาบกิจการงานของคุณนั้นวันนี้จะประสบความสำเร็จนะครับงานที่คุณกำลังลงมือทำกำลังมาดีแล้วนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินมักจะได้รับเงินเงินทองทอง หน้าที่ได้จากการความสามารถของตัวคุณเองสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดนะครับวันนี้ ความรักเริ่มนะครับดีขึ้นเพียงแต่ว่าตัวคุณเองยังไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักปัญหาในครอบครัวคุณสามารถแก้ได้ต้องใช้ความนิ่งนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับและสวดมนต์เยอะๆเนาะท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันนี้ได้ไพ่สิบ ดาบกิจการงานของคุณนั้นต้องระวังในเรื่องของปัญหานะครับนะการทำสัญญาการทำหุ้นส่วนไม่ค่อยดีนะครับการเงินก็เช่นกันให้ระวังในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองนะครับอย่าให้ใครยืมอาจจะถูกโกงได้ง่ายๆนะครับสุขภาพระวังเรื่องของกระดูกหลังกระดูกเอวครับความรักคนโสดวันนี้ระวังในเรื่องของ การที่นะเพิ่งคุยกับใครแล้วก็ทุ่มเทใจอาจจะเจ็บปวดได้คนที่มีคู่ให้ระวังคนมายุแย่ทำให้ความรัก มีปัญหาวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาติสวดมนต์กันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์เพื่อเสริมดวงชะตาความรักโชคลาภให้ดีขึ้นท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับได้ไพ่ อือหือ สิบดาบเช่นเดียวกันโอ้โหวันนี้กิจการงานของคุณต้องให้ระวังปัญหาในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะครับหรือว่าทำหุ้นส่วนมักจะไม่ค่อยดีนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้เก็บเงินไว้ก่อนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับให้หยิบให้ยืมไปก็จะไม่ได้คืนสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะครับนะแต่ต้องระวังเรื่องของกระดูกหลังกระดูกเอวนะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้ นะความรักมักจะ เจ็บปวดจากความรักที่ผ่านมานะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักไม่ค่อยดีให้ระวังคนอื่นจะมาพูดทิ่มแทงให้ความรักคนมีปัญหาวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ พุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับผมท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี วันนี้ได้ไพ่ อืมเด็กถือไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินมักจะได้รับเงินทองที่เข้ามาเยอะเลยทีเดียวสุขภาพนะครับวันนี้ นะครับมักจะต้องออกกำลังกายแข็งแรงนะครับความรักคนโสดถือว่าวันนี้ความรักนะฮะได้เจอคนใหม่ๆที่จะเข้ามาคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักมักจะได้สิ่งดีๆจากแฟนนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปางสมาธิสวดมนต์กันเยอะๆนะครับเพื่อที่จะเสริมดวงเสริมชะตาของคุณได้นะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ โอ้โห The World กิจการงานของคุณนั้นนะครับ มักจะได้รับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาการเงินก็เช่นกันวันนี้ให้ดูในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับผมจะมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้น ความรักคนโสดนะครับวันนี้นะครับให้ดูในเรื่องของความรักที่อยู่รอบๆตัวคุณคนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้นะครับนะเป็นครอบครัวมีความสุขวันนี้ ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับขนมนมเนย ให้พระสงฆ์ด้วยก็จะดีนั่นที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ได้ไพ่เก้าถ้วยนะครับกิจการงานของคุณนั้นถือว่า ไพ่มาดีนะครับนะงานประสบความสำเร็จทำงานเป็นทีมเวิร์ก การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการเงินมักจะมาเยอะแต่ไม่ค่อยได้เก็บนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะครับนะความรักคนโสดวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความรักที่จะมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายในชีวิตคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนะครับให้ระวังนะคนอื่นจะมาพูดยุแย่ทำให้ความรักของคุณไม่มีความสุขวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกสวดมนต์กันเยอะๆนะครับจะได้เสริมดวงเสริมชะตาโชคลาภกันได้บ้างวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับลากันไปแล้วสวัสดีครับ